อีแม่ อีแม่ อีแม่
หยุด มีแต่เรื่องวุ่นวายแต่อีหยังดอกข่อยรำคาญ หยุดก่อนคำแก้วเกิดอะไรขึ้นกับคำแก้วอีก หยุด มีหยังดอกเจ้าแม่
งูผีข่อยสิไปบอกกำนัน
จักว่าอิหยังดอกข่อยบ่ได้เป็นงูก็หาว่าข่อยเป็นงู พนมมือ
เจ้าแม่เพคะข่อยขอสาบแช่งนางคำแก้ว ให้มัน ให้มันฮ้อนโตฮ้อนกาย ไปเบิดโตเลยเพคะสาธุ
โอ๊ยทำไมฉันร้อนช่วยด้วยเจ้าแม่ เจ้าแม่ ช่วยหนูด้วย เจ้าแม่ ซอยคำแก้วเนี่ย แล้วกูก็ลบลง
เออ เออ ตื่นขึ้นมา ก็ไปอีกอย่างอีก